ดี๋ยวนี้เราจะมาใส่ arm เชงกันนะครับทุกคนนี่เห็นไหม เขียนไปเลย arm เชง 110i นะครับ แล้วก็ เจาะข้างเจาะคานเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดูนี่ เราจะมาเปลี่ยนข้างทางเลยแม่งโคตรเฟี้ยวทุกคนดูบรรยากาศข้างทางของเรานี่ ดีนะยังมีแบบสถานที่ที่เราเปลี่ยนไม่ค่อยมีรถผ่านไง นั่งดูทรงหน่อยแล้วกันไง เป็นไง กราบสวัสดีครับคนดูที่น่า รักทุกท่านด้วยนะครับ ทุกคนโอ้โหแบบผมโคตรหัวเสีย ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูว่าทำไมผมถึงต้องมาถอด arm แล้วก็ใส่ arm อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนดูนี่ผมเตรียมอุปกรณ์มานะครับ นี่ดูเดี๋ยวผม warp ไปที่ตรงโน้นเลย เป็นไง ทุกคนว่าเป็นไง โหแบบผมกำลังจะถอดเลยอ่ะก็คือแบบเราเตรียมจะถอดแล้วแล้วทีนี้บางค่าก็ ดันขึ้นมาเพลงขึ้นมานะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยอีกแล้วกันนะ นะทุกคนมา ก็หัวเสียนิดนึงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่าโอ้โหผมกำลังจะถ่ายคลิปเลยผมกำลังจะถอดแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าเราเนี่ย arm เชงมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน arm กันนะครับเราจะมาเปลี่ยนข้างถนนกันแล้วทุกคน เราจะมาเปลี่ยนข้างถนนเว้ยทุกคนเป็นไง นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเฟี้ยวๆ arm ตัวนี้ก็ผมสั่งมาจากพี่ก๊อตนะครับนี่ ไม่ได้สปอนนะแต่ว่าผมซื้อเลยนะครับ นี่ เป็นไงทุกคนเป็นไง นะแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่มาถึงเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เราจะมาใส่ arm เชงกันนะครับทุกคนนี่นะ เขียนไปเลย arm เชง 110i นะครับ แล้วก็ เจาะข้างเจาะคานเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดูนี่ เราจะมาเปลี่ยนข้างทางเลยแม่งโคตรเฟี้ยวทุกคนดูบรรยากาศข้างทางของเรานี่ ดีนะยังมีแบบสถานที่ที่เราเปลี่ยนไม่ค่อยมีรถผ่านไงนะก็เฮ้ยมาว่ะทุกคนนี่ เจาะ ข้างๆก็เจาะนะ แล้วก็โยนเข้าไป นี่ทุกคนดูล้อหน้าผมแบบไม่เคยให้ทุกคนดูล้อหน้าว่ามันลื่นขนาดไหนนะครับนี่ดู อันนี้ค่อยๆพอเอาค่อยๆพอนะ นี่ ค่อยๆพอนะครับไม่ต้องอะไรมากนะ ก็คือบางคนเขาหมุนแรงว่าอุ้ยหมุนแรงร้อนก็หมุนนานดิใช่ไหมเราหมุนนี่แค่นี้พอดู
เฮ้ย ใช่
นะ นี่แค่นี้พอนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็คือล้อเรามันลื่นอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาถอด arm เลยด้วยกันทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เฮ้ยว่าแต่จะไม่เล่นเลย นะมา เราจะมาใส่ arm เชงกันนะครับทุกคน เดี๋ยวอุ้ยถ้าใส่ arm เชงผมต้องแบบกะจังหวะใหม่นะเนี่ยผมอุตส่าห์ออกตัวได้แล้วนะก็คือผมจับจังหวะรถคันนี้ได้แล้วนะออกตัวบ่อยๆเราก็ชินใช่ไหมไม่มีใครที่ไม่ฝึกแล้วไม่เป็นนะ เราต้องค่อยๆฝึกบางคนเขาเห็นคลิปพี่ที่พี่ออกตัวนั้นอ่ะ เฮ้ยพี่ออกตัวไม่เป็นว่ะอะไรวะก็คือคนเราก็ต้องมีฝึกก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถ่ายคลิปลงเป็นความฝึกของเราแล้วก็มาย้อนดูเฮ้ยเมื่อก่อนเราออกตัวไม่เป็นว่ะ เราไปย้อนดูเฮ้ยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า เอ้ยอะไรวะถ่ายคลิปให้ดูอะไรวะออกตัวก็ไม่เป็นมาถ่ายลงทำไมวะอะไรประมาณนี้ไง นะเหมือนคลิปนี้เป็นคลิปบ่นนะครับทุกคนก็คือผมหัวร้อนไหม นานๆทีทุกคนได้เห็นผมหัวร้อนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวถอดอาร์มก่อน เดี๋ยวรอว่าตอนที่เราเริ่มถอดอาร์มเสร็จเลยทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่เป็นไงทรงเป็นไง ทรงมาไหมทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่ ทรงเราก็จะประมาณนี้เลยเฮ้ยล้อลื่นว่ะเป็นไงล้อลื่นเปล่า
เฮีย ลื่น
นี่โคตรลื่นนะครับล้อหลังเราโคตรลื่นนะครับเฮ้ยมันส่งของพี่หรือเปล่าวะเกิดนี่มาวะ ส่งของผมไป ก็สิบแมนเนาะ ไม่เห็นโทรมาเนาะ
น่าจะใช่เขาไม่น่าจะใช่เขาน่าจะโทรมา
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกคนดูทรงก่อนนะครับมันต้องเกียร์มันต้องตัดโครงนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเรา ไปให้ช่างตัดดีกว่าผมไม่อยากตัดเองนะครับนี่ เราต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดออกเยอะเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดแล้วกันวันไหนไปตัดอยากให้ถ่ายคลิปไปล่ะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปที่ร้านช่างนะ ก็ร้านช่างแถวบ้านนะครับไม่ได้ไปไกลนะ นี่ ตอนนี้ก็ทรงเริ่มมาแล้วเป็นไงทรงเริ่มมาทรงเริ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขาดแค่ท่อแค่นั้นนะครับรถเรา เดี๋ยวผมต้องฝึกออกตัวใหม่นะครับเพราะว่าใส่ย่นไปผมก็กะไม่ถูกอีกแล้วนะครับ ก็คือเหมือนเริ่มใหม่อีกขึ้นนะครับนี่ แต่ว่าเริ่มจังหวะเครื่องผมได้แล้วแหละจังหวะเครื่องคันนี้นะ ได้แล้วแหละแต่ว่าให้ไปขับรถอื่นผมก็ต้องไปฝึกใหม่อีกนะเฉพาะคันที่เราขับนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะใส่น็อตแล้วก็เดี๋ยวลองขี่ให้พาทุกคนดูทรงว่ามันสวยหรือเปล่านะครับไป ทุกคนผมต้องมาตัดโซ่ที่บ้านอ่ะผมต้องเดินมาทุกคนคิดดูนี่ ผมเดินมาผมไม่อยากขับรถมาเพราะมันเสียงดังไง X-Max ไง นี่ผมต้องไปตัดโซ่ที่บ้านนี่บ้านผมก็อยู่ตรงนี้ไง นะบ้านข้างก็ยังเปิดเพลงอยู่โอ้โหโลกนี้มันสับสนประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราไปตัดโซ่กันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยกันแล้วทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่ารถยังขี่ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องไปตัดอาร์มนะครับทุกคนโอ้ไม่ใช่ดิมันต้องไปตัดโครงนี่ เห็นไหม เราต้องไปตัดโครงนะครับนี่ มันยังติดอยู่ถามว่าทำไมต้องอย่างนี้นะครับทุกคนเพราะว่า มันเข้าไม่ได้เห็นไหม ถามว่าถ้าไม่ใส่ก็มันก็ใส่ขับได้นะครับทุกคนแต่ว่าแรงกระชากเวลาเราแบบ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าผมไปตัดแล้วทุกคนอยากเห็นคลิปตอนที่ผมไปตัดเดี๋ยวไปตัดที่ร้านแถวบ้านนะ ก็บอกสองกันเข้ามานะเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เผื่อที่ร้านเขาจะมีรถเด็ดๆให้ดูอะไรประมาณนี้ถ้าไม่มีก็ดูเขาตัดโครงอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้จริงๆผมว่าผมจะตัดเองก็ได้นะแต่ว่าผมขอไม่เสี่ยงเดี๋ยวผมเคยตัดนะครับมีประสบการณ์ในการนี้อย่างนี้นะ วันนั้นตัดตัดอะไรวะตัดบูทนะครับ ตัวนี้ปุ๊บตัดไปเนี่ยวิ่งผ่านเงี้ยทุกคน เนี่ย ก็คือใบแตกแล้วก็บูทก็กระเด็นออกนะครับทุกคนคิดดูว่าทั้งสองอย่างอ่ะดีแล้วที่เราไม่โดนนะครับผมก็เลยไม่แล้วนะครับผมขอไม่เสี่ยงนะครับขอตัดแบบพวกเบาๆอันนี้ได้ดูได้ไม่ใช่ได้อยู่นะครับทุกคนอาจจะโดนหน่อยนิดนึงนะเพราะว่า อะไรวะหยุด <laughs> ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้ผมเล่าออกไม่ได้ทุกคนนะครับก็ ทุกคนสงสัย คือ ไม่ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเขาจะว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะครับนี่ บักแดงน้อยเรานะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองขับลองนั่งดูดีกว่า ลองนั่งดูทรงดีกว่าทุกคน นี่ นั่งดูทรงหน่อยแล้วกันเป็นไง เป็นไง เอาหลกไม่อยู่ นี่ทุกคน ดูทรงข้างดูทรงข้าง เป็นไง ได้ป่ะ นี่จัดเรียบร้อยนะครับนี่เป็นไงอาร์มโยนนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ท่อนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปตัดโครงตอนนี้เรายังขี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอย่างนี้เราต้องแบบกะจังหวะใหม่นะเพราะว่ารถเราต้องแบบ ในสนามอะไรประมาณนี้นะครับนี่ นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับบักแดงน้อยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับจริงๆผมว่าผมจะพาทุกคนใส่แล้วก็ลองขี่ดูนะครับ ลองขี่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มันก็ขี่ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับบักแดงน้อยของเรานะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวไปตัดโครงเลยถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับนี่ เหนื่อย ฝากกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่คลิปต่อไปกันด้วยนะครับบ๊ายบาย มือโคตรดำเลย